สวัสดีครับ เอาละครับขอเสียงของพี่น้องนักศึกษาปริญญาเอกมหาวิทยาลัยราชดำเนินหน่อยนะครับ
อ๋อต้อนรับต้อนรับ
ส่งเสียงทักทายเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับวันนี้มาทำหน้าที่กันมากเป็นพิเศษเลยครับ มาวันนี้ทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งรองนายกรัฐมนตรีเลยนะครับนายกนั้นก็บอกว่าแหมขอบใจพันธมิตรที่ช่วยเปิดพื้นที่การจราจรให้นะครับแต่ว่าอย่างที่ลุงจำลองบอกนะครับว่าพวกเราอยู่ให้ยาวนะครับไขความจริงกันเรื่อยไปนะครับเพราะว่าเราอยู่กันมา สามสิบห้า วันปรากฏว่ารัฐบาลนั้นก็เริ่มจะทนไม่ได้แล้วเพราะว่าความจริงต่างๆนั้นเริ่มปรากฏออกมาโดยเฉพาะตอนนี้มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงด้วยนายกรัฐมนตรีไปที่ไหนก็เริ่มจะมีคนไล่กันมากขึ้นแล้วนะครับแล้ววันนี้นอกจากที่จะดีใจว่ามาจัดรายการอยู่หน้าเวทีกับพี่น้องพันธมิตรแล้ววันนี้ตำรวจมาฟังมากเป็นพิเศษด้วยแล้วก็ที่สำคัญยังได้จัดรายการร่วมกับผู้สื่อข่าวอาวุโสอย่างคุณภาสันติเมธานีดลด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะก็กลับมาช่วยรายการสภาท่านะคะเพราะคุณจิราพรติดภารกิจค่ะ
วันนี้นะครับเรายังต้องติดตามความเคลื่อนไหวหลายจุดที่น่าสนใจที่สำคัญก็คือในช่วงสายๆของวันนี้แหละครับที่โฆษกทั้งสองโฆษกของเราทั้งโฆษกพันธมิตรทั้งโฆษกการชุมนุมอาจารย์ปานเทพแล้วก็คุณประพันธ์คุณมีได้ไปยื่นเรื่องเอาไว้ที่ศาลแพ่งแล้วก็ศาลก็มีการนัดไต่สวนฉุกเฉินในวันนี้นะครับเรื่องของการออกพรบความมั่นคง ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ให้เพิ่มเสียงเพิ่ม
อ่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยเพิ่มเสียงหน่อยละกันข้างหน้าเวทีบอกว่าไม่ค่อยได้ยินเลย
พอดี ลืมไปมีประกาศพันธมิตรราชบุรีแจ้งมาหน่อยนะคะบอกว่ามีรถออกที่ธนาคารออมสินริมน้ำที่ราชบุรีนะคะตลอดเวลาค่ะไปที่นั่นได้เลยนะคะเต็มออกเต็มออกค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่อาจจะหลีเสียงลงไปเพราะว่าก็จะมีช่วงของการแถลงข่าวของแกนนำตามปกติด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่ถ้าการแถลงข่าวเสร็จสิ้นเสียงก็จะดังขึ้นมาความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนอกจากที่ศาลแพ่งวันนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ยังต้องติดตามความเคลื่อนไหวสถานการณ์ชายแดนด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเวทีไหนไม่ว่าจะเป็นการเจรจาแบบสัญญาลูกผู้ชายหรือว่าจะเป็นเวทีนานาชาติจะมีข้อสรุปอะไรออกมาหน้าหนึ่งกัมพูชาก็บอกว่าจะทำตามแต่ความเคลื่อนไหวอีกจุดหนึ่งก็บอกว่ามีการใช้ความมืดอำพรางในการเคลื่อนรถถังเคลื่อนอาวุธต่างๆมาประจำการในพื้นที่แล้วเดี๋ยวคงได้มาติดตามกันด้วยนะครับคุณนภาครับ
ค่ะ ก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะคะ เพราะว่าวันดีคืนดีเดี๋ยวก็มีกระสุนปืนใหญ่ยิงตกเข้ามาที่ภูมิสลอนอีกใช่ไหมคะ เพราะว่ากองกำลังของกัมพูชายังอยู่บนปราสาทพระวิหารนะคะ ยังไม่ออกไป เพราะฉะนั้นวางใจไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวค่ะ
ครับแล้วก็สถานการณ์การเมืองนะครับก็คงต้องจับตากันเป็นพิเศษเพราะว่าตอนนี้ทางฝ่ายของนักการเมืองเองเขาก็เตรียมการเคลื่อนไหวกันเอาไว้เรียบร้อยและแผนการต่างๆที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งแล้วก็จะกลับเข้ามาคืนสู่อำนาจใหม่แต่ว่าจะสมอย่างใจหรือไม่เนี่ยต้องติดตามกันและเดี๋ยวจะให้วิทยากรบนเวทีนี้นะครับทั้งสามท่านได้ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆกันด้วยนะครับวันนี้สามท่านที่มาร่วมรายการกับสภาท่าพระอาทิตย์นะครับอาจารย์ชัยวัฒน์สุรวิชัยผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการเมืองภาคประชาชนครับ แล้วก็คนที่อยู่คู่กับเรามาคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอีกท่านหนึ่งนะครับคุณชัชวาลชาติสุทธิชัยครับ และท่านที่สามนะครับท่านเป็นอดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบอาจารย์กฤษดาให้วัฒนาครับ นะครับในช่วงแรกเดี๋ยวคงให้ทั้งสามท่านนั้นได้พูดคุยอะไรกับพี่น้องของเราที่อยู่กันที่นี่กันก่อนนะครับเริ่มจากอาจารย์ชัยวัฒน์แล้วกันครับ
ครับก็วันนี้เป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ เป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ ก็มันมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องหลายเหตุการณ์นะครับทั้งเหตุการณ์การที่ นะฮะศาลให้มีการประกันเจ็ดแกนนำเสื้อแดงนะครับขณะเดียวกันก็มีการกระทำในวันนี้ครับมีการขอคืนพื้นที่ไปนะครับสั่งโดยทางคุณสุเทพนะครับ เจ้าของวาลีนะครับเหลืองก็เร็วๆกับพอๆกับแดงนะครับ และขณะเดียวกันเนี่ย ก็อยากจะได้มีการชี้แจงนะครับให้กับบุคคลต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องโดยเฉพาะพี่น้องตำรวจที่มาในวันนี้ครับ เรื่องราวที่จะได้พูดต่อไปนี้นั้นมันจะสะท้อนให้เห็นว่าเหตุการณ์ที่ทางกองทัพนะครับในวันที่สิบเก้า พฤษภาคมปีห้าสามได้ดำเนินการไปนั้น ทางรัฐบาลได้รับผิดชอบต่อกองทัพอย่างไรก็เช่นเดียวกันกับพี่น้องตำรวจนะครับที่มีมาทำหน้าที่ในวันนี้ถ้าหากเหตุอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องถามว่านะครับถามผู้บังคับบัญชาของท่านว่ารัฐบาลจะรับผิดชอบอย่างไร สิ่งที่จะกล่าวต่อไปนี้นะครับคงใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีสั้นๆนะครับเพื่อให้สรุปก่อนนะครับว่า สิ่งที่จะอ่านต่อไปนี้นะครับเป็นคำพิพากษาต่อผู้ก่อเหตุป่วนสังคมเผาเมืองทำลายเศรษฐกิจในเหตุการณ์ สิบสอง มีนาคมถึง สิบเก้า พฤษภาคมปี สามสิบห้า นะครับ โดยคณะผู้พิพากษาใหญ่ของศาลประชาชนแห่งประเทศไทย ได้อาศัยหลักการใหญ่แห่งเหตุผลและผลที่อุดมสมบูรณ์ครบถ้วน เพื่อให้เป็นที่ยอมรับในเรื่องของความถูกต้องชอบธรรมความเป็นธรรมและความเที่ยงธรรมที่ไม่มีใครอาจคัดค้านได้ คือหนึ่งหลักผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศไทยสองหลักกติกาสูงสุด คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับลงประชามติครั้งแรกของสังคมไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สามหลักของเจตนาและไม่เจตนาในการดำเนินการก่อเหตุของผู้ก่อเหตุการณ์ผู้บงการผู้นำผู้ปฏิบัติการและผู้ร่วมมือสี่ความเสียหายที่เป็นรูปธรรมในด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองและนามธรรมในเรื่องของจิตใจที่ถูกกระทบกระเทือนห้าหลักของผู้ได้ประโยชน์ได้เสียประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมหกหลักของการใช้ความรุนแรงที่เกินขอบเขตแห่งรัฐธรรมนูญและหลักการของสำนึกยอมรับผิดได้แก้ไข เจ็ดหลักของผู้รับผิดชอบปฏิบัติในการ ในการแก้ปัญหาในกรณีกรณีนี้นะครับมันจะมีทั้งโจทย์โจทย์ก็คือประชาชนและประเทศไทยมีคนคนป่วยพระคนตายคนเจ็บสินค้าถนนวัด บ้านอาคารของเอกชนและของรัฐส่วนจำเลยนะครับก็คือผู้บงการ ก็คือคุณทักษิณผู้ก่อการแกนนำสายเหี่ยวสายพิราบนะครับผู้ติดอาวุธร้ายแรง อาวุธประจำตนและผู้ช่วยผู้ร่วมชุมนุมนะครับ ข้ามไปในเรื่องของคำพิพากษานะครับ คำพิพากษาของศาลประชาชนแห่งประเทศไทย จากการพิจารณาจากทุกฝ่ายอย่างครบถ้วน และเป็นที่ประจักษ์ชัดแล้ว นะครับศาลเห็นว่าการก่อการครั้งนี้
อ๋อ นายกโง่ ขี้ขลาดตอแหลพันธมิตรหน้าจอได้ใจนะคะ ออกมาแล้วโว้ย
ครับครับขอให้การ
อ่าขอเสียงปรบมือ
ขอ
ต้อนรับนะครับ
ต้อนรับด้วยนะครับ
ต้อนรับค่ะ พันธมิตรหน้าจอค่ะ
ต่อเลยนะครับเพื่อให้มันเข้าตรงกับประเด็นต่อนะครับ
ค่ะ
คำพิพากษานะครับการก่อการครั้งนี้ผู้ก่อการนะครับเหตุการณ์ สิบเก้า พฤษภาคม ห้าสาม ผู้ก่อการเป็นผู้ก่อเหตุเป็นผู้เริ่มต้นกระทำและเป็นสาเหตุให้เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านเอกชนมีผลทำให้บุคคลทั้งติดอาวุธและไม่ติดอาวุธของผู้ก่อเหตุต้องได้รับบาดเจ็บและสูญชีวิตไปด้วยเหตุแห่งการกระทำของตนเป็นหลักนะครับเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับ และข้อสำคัญนะครับ การก่อเหตุครั้งนี้นะครับ ประชาชนคนส่วนใหญ่ได้ให้การแสดงความรู้สึกชื่นชมยินดีและโล่งอก จากเหตุการณ์ที่สงบลงได้รวมทั้งการให้การสนับสนุนชื่นชมยินดีต่อรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ได้ทำหน้าที่นี้และกล่าวประณาม ผู้ก่อเหตุก็ย่อมเป็นเหตุผลที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าผู้ก่อเหตุนะครับกลุ่มเสื้อแดงกลุ่มทักษิณเป็นผู้กระทำผิดอย่างร้ายแรงในโศกนาฏกรรมที่เศร้าสลดของแผ่นดินในครั้งนี้ การก่อเหตุผู้ก่อเหตุมีเจตนาไม่ดีมีร้ายอย่างชัดเจนต้องการป่วนสังคมเผาเมืองทำลายเศรษฐกิจโดยการยึดเมืองและใช้บุคคลเป็นโล่มนุษย์เขาเรียกแมนชิลนะครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตนนะครับ กรณี เก้าสิบเอ็ด ศพ เป็นการเสียชีวิตของผู้ชุมนุมผู้ใช้ความรุนแรงนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชน เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่เกิดขึ้นจากการก่อการของผู้ก่อเหตุซึ่งต้องถือเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะเป็นการเสียชีวิตของคนไทยด้วยกันแต่ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องหลักหรือต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดนะครับเหมือนกับอย่างพวกเสื้อแดงนะครับคุณทักษิณบงการต้องการบิดเบือนแปลจริงเป็นเท็จเพื่อปกป้องความผิดของผู้ประกอบการนะครับ แล้วโยน ป้ายสีความผิดให้การกระทำของรัฐบาลและกองทัพนะครับ ศาลจึงมีคำพิพากษาดังต่อไปนี้ แกนนำแดงซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ มีความผิดต่อแผ่นดินอย่างร้ายแรงโดยมีเจตนาเป้าหมายและแผนการที่ได้วางไว้ล่วงหน้าอีกทั้งเมื่อมีโอกาสจะยุติการกระทำ ในการเจรจารัฐบาลและการเตือนจากมิตรสหายก็ยังไม่ยอมกลับเนื้อกลับตัวยังแสดงท่าทีโอหังกล่าวร้ายต่อผู้หวังดีและยังดำเนินการตามแผนร้ายต่อไป ศาลจึงมีนะครับคำพิพากษา สมควรได้รับการลงโทษในขั้นสูงสุดคือการประหารชีวิตครับ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่บุคคลอื่นต่อไปในภายหน้า แต่ เนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นเพียงจำเลยที่สองซึ่งถูกบงการจากจำเลยที่หนึ่งคือคุณทักษิณจึงพิจารณาโทษให้กึ่งหนึ่งมีโทษจำคุกตลอดชีวิต ส่วนผู้บงการคุณทักษิณซึ่งจำเลยที่หนึ่งการลงโทษประหารชีวิตเป็นโทษที่ต่ำที่สุดแล้ว เพราะเป็นการอาศัยหวังผลประโยชน์ตอบแทนของจำเลยที่สองอื่นๆเป็นเครื่องมือโดยที่เจ้าตัวไม่ได้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและเลือดเนื้อแม้แต่น้อยทั้งๆที่เจ้าตัวจะเป็นได้ผู้รับผลประโยชน์โดยตรงหากการก่อการนี้วัตถุประสงค์สำหรับแกนนำแดงสายพิราบซึ่งเป็นจำเลยที่สามนั้น แม้ได้ร่วมก่อการตั้งแต่เริ่มต้นแต่นายภายหลังได้เปลี่ยนใจกับเนื้อกับตัวได้สำนึกผิดและแยกตัวออกมาจากผู้บงการและจำเลยที่หนึ่ง ซึ่งมีผลให้การก่อเหตุได้ยุติเร็วขึ้นจึงลงโทษจำคุก ยี่สิบ ปี แต่สำหรับคุณวีระซึ่งเป็นส่วนผู้มีส่วนในการเจรจาและชักจูงให้จำเลยอื่นได้เปลี่ยนใจซึ่งถือเป็นความดีความชอบจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงรับโทษจำคุกเพียงสิบปี สำหรับค่าเสียหายทั้งหมดทั้งชีวิตและทรัพย์สินของผู้ชุมนุมกองกำลังชุดดำกาติดอาวุธชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นให้ผู้ก่อการและผู้บงการเป็นผู้รับผิดชอบชดใช้ครับ อันหนึ่ง สำหรับตำรวจแดงนั้น ซึ่งได้มีพฤติกรรมในการร่วมก่อการทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยเฉพาะการใช้อาวุธและการทำลายพยานหลักฐานและการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นในภายหลังซึ่งมีส่วนให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงถูกบิดเบือนและเกิดความล่าช้าทั้งที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐจึงถือเป็นความผิดขั้นร้ายแรงนะครับ จึงให้ปลดออกจากราชการลดถอดยศริบเงินให้จำคุกสิบปีถึงตลอดชีวิตนะครับ ในส่วนที่สำคัญก็คือที่อยากจะกล่าวทางรัฐบาล นอกจากนี้ทางรัฐบาลนะครับซึ่งมีการดำเนินการอย่างล่าช้า จึงสมควรจะต้องถูกตำหนิจากสังคมในสองเรื่องใหญ่ต่อไปนี้ หนึ่งการปล่อยปละละเลยให้กองทัพตกเป็นเป้าโจมตีของผู้ก่อการแดงโดยไม่แสดงความรับผิดชอบในฐานะรัฐบาลเป็นผู้สั่งการ สองไม่ได้แยกแยะให้ความจริงต่อประชาชนในเหตุสองเหตุการณ์ที่แตกต่างกันระหว่างการชุมนุมของพันธมิตร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นฝ่ายถูกกระทำจากอำนาจรัฐในสมัยรัฐบาลนอมินีของทักษิณคือสมัครให้สมชายซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะฝ่ายค้านได้มีส่วนร่วมสนับสนุนทางตรงและทางอ้อม กับการชุมนุมของเสื้อแดงภายใต้การบงการทักษิณซึ่งเป็นฝ่ายกระทำให้ความรุนแรง นี่ครับเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องที่การเสื้อแดงนำเอามาใช้เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องถูกตำหนินะครับจากสังคมในเรื่องนี้นะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับ สำหรับสื่อ และนักวิชาการแดงรวมทั้งสสและการนำเสื้อแดงที่ออกข่าวประจำอย่างต่อเนื่องในการใส่ร้ายป้ายสีและบิดเบือนความจริงเพื่อหวังผลทางการเมืองให้เกิดความเข้าใจผิดของประชาชนและต่างชาติต่อหน่วยงานของรัฐบาลนั้นควรได้รับการประณามจากสังคมและได้รับการพิจารณาลงโทษและให้มีการออกมายอมรับผิดและขอโทษต่อสาธารณะโดยหน่วยงานและของสถาบันที่ขอสัตว์ต่อไป คำพิพากษานี้เป็นที่สุดที่ทุกคนทุกฝ่ายต้องนำปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อรักษาความถูกต้องชอบธรรมความเป็นธรรมและความเที่ยงธรรมของสังคมต่อไปลงนามคณะผู้พิพากษาใหญ่ของศาลประชาชนแห่งประเทศไทยประกาศณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับนั่นก็เป็นคำพิพากษาของศาลภาคประชาชนที่มีต่อกรณีเหตุความวุ่นวายเผาบ้านเผาเมืองในช่วงเดือนพฤษภาที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าตอนนี้เป็นยังไงครับแกนนำของกลุ่มคนเสื้อแดงได้รับการปล่อยตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีการเคลื่อนไหวกันต่อเนื่องเป็นระยะระยะในขณะที่รัฐบาลเองตอนนี้มาบีบจะขอคืนพื้นที่จากการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรให้ได้เอ๊ะตรงนี้มันมีนัยยะความเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันยังไงหรือไม่กับการคืบหน้าความเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ ให้อาจารย์กฤษดาก่อนแล้วกันนะครับได้วิเคราะห์สถานการณ์ในขณะนี้ครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่อยู่ที่นี่และอยู่ที่บ้านนะครับพี่น้องครับ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะวันนี้ พี่น้องที่อยู่ที่นี่เขาทำโอทีกันหรือไงนะครับคือครอบครัวผมมีพี่น้องเป็นพยาบาลครับเวลาพยาบาลเขาเข้าเวรเขาจะเรียกว่ามีเวรบ่ายต่อดึกครับ แล้วพวกบ่ายต่อดึกไปต่อเช้าด้วยเขาเรียกควบเลยครับเพราะฉะนั้นด้านหน้าเนี่ยตบมือให้ตัวเองหน่อยครับควบเวรเลยครับพี่น้อง ถามว่าทำไมต้องควบเวรครับพี่น้องก็เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นไงครับเนื่องจากว่าพวกเราครับได้สมาชิกมาร่วมเวทีเพิ่มนะครับพี่น้องอยากให้พี่น้องที่อยู่ทางเวทีที่นี่หรือหน้าบ้านนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับจงดีใจนะครับดีใจว่าอะไรครับว่าขณะนี้เราได้น้องๆตำรวจนะมาร่วมเป็นผู้ชุมนุมกับเราอีกเป็นพันคนครับพี่น้อง เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญครับพี่น้องที่อยู่ที่นี่หรืออยู่ทางบ้านนะครับจะมาเยี่ยมเยียนเวทีนี้อย่าลืมนะครับผ้าเย็นครับ ของอะไรที่ติดไม้ติดมือฮอนเฮินมาฝากกันได้ครับน้องๆตำรวจที่นี่นะครับเพราะอะไรครับพี่น้อง เพราะพี่น้องตำรวจนะครับ บางคนสนิทรู้จักกับผมครับไปดูที่บ้านไปดูแลให้ที่บ้านนายกรัฐมนตรีเราเนี่ยนะครับทุกวันนี้เขาบอกเบี้ยเลี้ยงเขายังไม่ได้ฝากบอกเวทีนี่อีกครั้งหนึ่งด้วยครับ และที่มีข่าวนะครับว่าคนที่บ้านนายกนะออกมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารเขาบอกไม่จริงครับสอนอเป็นคนไปเลี้ยงเขาครับพี่น้อง สอนอเขาไม่ได้ทอดทิ้งตำรวจเขาเองหรอกครับแต่งบเขาก็มีจำกัดเช่นเดียวกันครับนะครับเขาเป็นห่วงมากเลยเมื่อประกาศภาวะฉุกเฉินอย่างนี้เนี่ยประกาศเขต ตำรวจต่างๆมาเนี่ยเขาบอกควรจะต้องได้เบี้ยเลี้ยงสี่ร้อยบาทเต็มครับแต่เหลือจริงๆไม่รู้เท่าไหร่ครับพี่น้อง นะครับ เขาบอกให้ผมช่วยบอกฝากให้กำลังใจน้องๆที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยแล้วเขาก็บอกฝากว่าให้ผมเนี่ยบอกที่เวทีบอกน้องๆที่มาทำที่นี่ด้วยว่ามาที่เนี่ยนะครับลองฟังตั้งใจฟังดูครับสุจิปุลิครับฟังคิดถามเขียนถ้ามีโอกาสนะครับไม่เขียนก็ได้ไม่เป็นไรครับอยากให้พี่น้องตำรวจมาที่นี่แล้วฟังฟังตั้งใจด้วยสตินั่งยืนเงียบๆเนี่ยนะครับจะมีสมาธิพอฟังนี่จะรู้เลยปัญญาจะเกิดก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะพันธมิตรแท้ที่จริงนั้นเป็นยังไงนะครับข้อเท็จจริงของหมู่เหล่าพันธมิตรที่เขามารวมตัวนั้นเป็นไงคณาจารย์ก็ดีวิทยากรก็ดีที่มาอยู่บนเวทีนี้ทำไมถึงต้องกล้ามาพูดที่เวทีนี้ข้อมูลข้อเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไรนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะได้ร่วมมือกันครับพี่น้องเพื่อที่ไม่ให้นักการเมืองชั่วครับใช้ข้าราชการตำรวจดีๆมาทำลายประชาชนครับพี่น้อง พี่น้องลองจำได้ไหมครับจนถึงบัดนี้ครับไอ้ปื๊ดเราหาเจอหรือยังครับพี่น้อง เขาบอกว่าไอ้ปื๊ดเป็นคนยิงตำรวจนะครับในผับ โดยนายดาบคนนั้นเป็นคนไปทำหน้าที่ครับพี่น้องนี่คือความชั่วร้ายของนักการเมืองครับพี่น้องโอบอุ้มลูกชายที่เลวครับแต่กลับมาบอกว่าไอ้ปื๊ดไปโทษไอ้ปื๊ดไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วทำให้เจ้าหน้าที่ต่างๆนะนะครับ ครอบครัวเป็นไงครับเสียหายความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับพี่น้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นครับเกิดกระบวนการเดินตามแผนใช่ไหมครับมีที่ไหนครับประกาศออกมาว่ารัฐบาลนี้นะครับจะปกครองโดยหลักนิติธรรมนะครับโดยมีความเสมอภาคภายใต้จริยธรรมและคุณธรรมพี่น้องครับรองนายกรัฐมนตรีครับไปให้ความไปขึ้นไปให้คำพิพากษาศาลนะครับไปให้คำกับศาลนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับ คนที่ก่อการร้ายเผาบ้านเผาเมืองคือกลุ่มพวกเสื้อแดงครับพี่น้อง แล้วเป็นไงครับอ้างอย่างเดียวครับอ้างว่าแผนปองดองครับพี่น้อง ปองอย่างเดียวครับแล้วมันก็ดองอย่างเดียวเลยครับพี่น้องสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ มันเป็นการเดินเกมความฉกฉวยความได้เปรียบของฝ่ายการเมืองพี่น้องครับทำไมนายกคนนี้ถึงกล้าบอกเต็มปากเต็มคำว่าเดี๋ยวจะต้องยุบสภาแน่นอนเพราะอะไรครับพี่น้องก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญที่เขาชิงแก้กันไปเนี่ยครับที่เขาแก้กันไปโดยโดยที่ไม่ได้ใส่ใจในการลงประชามติซึ่งเป็นอำนาจของประชาชนที่เราลงมติกันมา สิบสี่จุดเจ็ด ล้านเสียงครับพี่น้องมันขโมยอำนาจอธิปไตยของเราไปใช้ครับพี่น้อง ขยับจาก สี่ร้อยแปดสิบ มาเป็นสภา ห้าร้อย เพื่ออะไรครับพี่น้องเพื่อให้มันได้ผลประโยชน์ในการเกลี่ยจัดสรรลงตัวของ นักการเมืองที่จะเพิ่มเข้ามาอีก ยี่สิบ กว่าคนครับพี่น้องมันไม่ได้แค่นั้นครับอำนาจที่ถูกบิดเบือนในสัดส่วนต่างๆครับพี่น้องสัดส่วนกรรมาธิการต่างๆที่จะต้องเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องนี่คืออำนาจอธิปไตยที่เราถูกบิดเบือนเอาไปใช้อย่างแยบคายครับพี่น้องเขาทำกระบวนการเตรียมการทุกอย่างแล้วอ้างว่าปองดองผมถามว่าถ้าเสนันปองดองจริงอะทำไมเสนันไม่ไปให้ให้การนะครับอันเป็นประโยชน์กับ ผู้ที่ติดคุกอีกหลายๆคดีในคุกล่ะครับพี่น้อง มีคดีเล็กๆน้อยๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีขโมยทรัพย์เล็กๆน้อยๆนะครับทำไมไม่ไปช่วยเหลือล่ะครับแล้วเงินที่ใช้ประกันตัวนะครับประกันตัวพวกเสื้อแดงออกมาเป็นเงินกองทุนครับของกระทรวงยุติธรรมครับจริงๆเขาไว้เพื่อชดเชยนะครับชดเชยผู้ที่เสียหายครับเสียหายจากการกระทำครับการกระทำที่เกิดขึ้นโดยที่ยังไม่สามารถเยียวยาได้เงินนี้จะเป็นเงินเยียวยาครับไม่ใช่เอาเงินตรงนี้มาใช้ผิดจุดประสงค์เพื่อไปประกันตัวผู้ก่อการร้ายครับพี่น้อง สิ่งที่สำคัญที่สุดขณะนี้ครับจะเห็นได้ชัดนะครับว่าผู้ก่อการร้ายที่ออกมานั้นเป็นระดับ hardcore ทั้งนั้นเลยเป็นแกนนำระดับใหญ่ทั้งนั้นเลยเพื่ออะไรครับเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นไหมครับพี่น้องหลังจากที่ไปเอาออกมากันแล้วก็มาฉลองกินไวน์ออกทีวีกันหน้าสลอนเห็นไหมครับพี่น้อง มันเป็นภาพที่สมควรไหมครับ มันเป็นสิ่งที่เหมาะสมไหมครับกับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นรองนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลชุดนี้นะครับพี่น้องครับเราไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจครับกับการที่เขามาขอถนนคืนไปก็ให้เขาไปเถอะครับพี่น้อง ซึ่งถนนพอเขาเอาไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรได้หรอกครับมันก็ยังคงเป็นถนนเหมือนเดิมแต่มันเป็นเพียงแค่เทคนิควิธีการเชิงจิตวิทยาเท่านั้นนะครับสำคัญที่สุดคือพี่น้องที่อยู่ทางบ้านและอยู่ที่นี่นะครับเราต้องสามัคคีกันให้ดีอย่าแตกกันครับเราต้องเอาพี่น้องตำรวจทหารตำรวจมาเป็นพวกเราเป็นเพื่อนเราให้ได้ตำรวจที่เป็นเสื้อแดงครับพี่น้องทหารที่เป็นมะเขือเทศหรือเป็นตังโมทั้งหลายวันนี้เขาหลายคนเขาบอกเขาไม่เป็นแล้วครับเขาเริ่มเข้าใจดีแล้วว่าพันธมิตรออกมานี้สิ่งที่พันธมิตรมานำเสนอนั้นเป็นเรื่องของประเทศชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องของปากท้องพี่น้องทั้งนั้นครับพี่น้อง ผมมาเวทีนี้หลายครั้งที่ผมพูดหลายคนบอกผมพูดเหมือนพูดไม่สุดสักทีอยากจะให้พูดชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้กระบวนการในการเตรียมการของนักการเมืองเนี่ยเขาเตรียมการเรื่องอะไรไว้บ้างหลังจากยุบสภาครับสิ่งที่เขาเตรียมการครับเขาเตรียมผลประโยชน์เฉพาะตัวไปแล้วอย่างน้อยเนี่ยใครกลับไปเป็นสสในรอบหน้าผลประโยชน์เฉพาะตัวคืออะไรครับคือจะได้ตำแหน่งนะครับผู้ที่มาทำงานเฉพาะตัวของเขานะครับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือตำแหน่งผู้ชำนาญการประจำตัวผู้แทนราษฎรนะครับและสวนะครับซึ่งจะต้องเพิ่มมาอีกตำแหน่งจากเดิมเนี่ยเขามีนัก เขาเรียกว่าตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญประจำตัวซึ่งกินเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นบาทนะครับและมีผู้ช่วย นะครับผู้ช่วยดำเนินการของสสเนี่ยครับนะครับกินเงินเดือนคนละ หนึ่งหมื่น บาทเขาจะเพิ่มมาอีกหนึ่งตำแหน่งครับคือตำแหน่งผู้ชำนาญการประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาในอัตราเงินเดือนนะครับเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับพี่น้องซึ่งจะต้องใช้งบประมาณของเราเฉพาะในส่วนนี้นะครับสองสภารวมกันถึง หนึ่งร้อยสิบกว่าล้านบาทครับพี่น้อง ต่อปีครับ แต่ในขณะที่พี่น้องดูครับ บรรดาน้องๆตำรวจนะครับในสิบตำรวจนะครับเพิ่งจบโรงเรียนในสิบนะครับ นะฮะสวัสดิการไม่มีอะไรเลยครับพี่น้องปืนก็ต้องซื้อเองโต๊ะทำงานก็ต้องซื้อเองทุกอย่างต้องซื้อเองถามจริงไหมครับตำรวจ นะยักหน้ายอมรับผมเห็นไหมครับ ไม่มีสวัสดิการอะไรให้เขาเลยครับกลับจะเพิ่มสวัสดิการให้สสที่เข้ามากินบ้านโกงเมืองกันอีกครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่น่าวิตกกังวลและขณะนี้นะครับพี่น้องภาพลวงต่างๆกำลังเป็นภาพลวงที่เกิดขึ้นในกระแสสังคมเพราะกระบวนการในการจับมือครับในการสร้างภาพพี่น้องครับละครที่มันเป็นโรงลิเกพี่น้องเคยเห็นลิเกไหมครับพี่น้องเคยดูลิเกไหมครับเราไม่ได้ดูถูกอาชีพลิเกนะครับแต่ผมเปรียบเทียบถึงการแสดงมันที่เห็นชัดที่สุดที่พี่น้องที่อยู่ทั่วทุกถิ่นที่นะครับพระเอกบางคนก็ออกมาเลยครับร้องร้องลิเกอย่างดีว่าผมเนี่ยเป็นหนุ่มโสดรูปร่างหล่องามดีไม่มีอะไรเป็นยังโสดเห็นไหมครับ นะแต่พอกลับไปหลังฉากไปครับไปไกวเปเลี้ยงลูก เอ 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 นะครับมันไม่ต่างอะไรกับนายกคนนี้นะครับ แล้วมันมีโต้โผครับโต้โผก็คือคนที่จัดการทุกอย่างครับโต้โผนี่จะอยู่เบื้องหลังถ่ายทำครับมันก็เปรียบเหมือนไอ้จรกานี่เองแหละครับที่สร้างโรงลิเกมาหลอกคนดูครับพี่น้อง คนหนึ่งสร้างภาพเป็นพระเอกครับอีกส่วนหนึ่งก็จะมีดาวร้ายครับแถว อีกแถวบ้านแถวราชบุรีนครปฐมเขาเรียกว่านางกระแหล่งครับเขาจะเรียกว่านางกระแหล่งนะฮะก็จะมีพวกนางกระแหล่งเข้ามานะครับตรงนี้แหละครับพี่น้องวันนี้นะครับมันเป็นภาพลักษณ์ที่สร้างละครฉากหนึ่งเข้ามาสร้างเวทีฉากหนึ่งเข้ามาโดยเอาตำรวจพี่น้องตำรวจทหารนะครับเอาสถานการณ์สื่อมวลชนเนี่ยมาเป็นเงื่อนไขวันนี้เขาแอบไปคุยจับมือเจรจากันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับกระบวนการต่างๆทุกอย่างนะครับพี่น้องไอ้คนที่มันตัวเตี้ยๆนะครับที่มันถูกยุบพรรคไปนะครับอย่าบอกว่ามันดูเฉพาะไอ้พรรคที่ถูกยุบหรือพรรคที่แปลงชื่อจากถูกยุบเท่านั้นนะครับมันยังไปดูพรรคอื่นอีกนะครับพี่น้องมันยังไปคุมพรรคอื่นเนี่ยนะครับพี่น้อง นะครับ ผลประโยชน์อันมากมายมหาศาลของไอ้มนุษย์พวกนี้ที่ไม่รู้จักจบรู้จักสิ้นพี่น้องครับ ครูบาอาจารย์ของเราครับพี่น้อง นะครับที่เราจะต้องทำการระลึกถึงครูบาอาจารย์ของเราในวันเสาร์นี้นะครับ หลวงตามหาบัวของเราพี่น้องครับถามพี่น้องดูเห็นไหมครับว่าเราลองนึกย้อนไปดูครับมีไอ้นักการเมืองนะครับรัฐบาลคนไหนบ้างครับไปกราบครูบาอาจารย์เราไปขอความเห็นครูบาอาจารย์เราไปเป็นลูกศิษย์นะครับและทำความดีนะครับในช่วงที่ครูบาอาจารย์เราอยู่ไม่เคยเห็นมีเลยไหมครับพี่น้องแต่ถึงเวลาเป็นไงครับพอจัดพิธีให้กับครูบาอาจารย์เราเป็นไงครับไปยืนทำหน้าสลอนครับไปทำดูเมนดูเงินอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นเป็นไงครับมันเป็นภาพสร้างภาพลวงเห็นไหมครับเราจะเห็นได้ชัดว่าไอ้นักการเมืองนี่มันถนัดนะครับพี่น้องมันถนัดกับการหากินครับเราอยู่ตามบ้านนะครับเราจะเห็นได้ชัดครับงานศพงานบวชงานแต่งเป็นไงครับโดยเฉพาะงานศพพี่น้องพวกเรากำลังเสียใจนะครับกับผู้วายชนที่จากไปไอ้พวกนี้มาครับหลีดมาก่อนศพยังมาไม่ถึงเลยครับพี่น้อง แล้วพอถึงเวลาเป็นไงครับต้องบอกว่าถ้าสวดกลางคืนข้าเนี่ยต้องได้นะครับไม่เป็นประธานจุดธูปก็จะต้องได้เป็นตัวแทนในการทอดผ้าเห็นไหมครับแต่พอวันเผาเป็นไงครับพี่น้องก็ต้องบอกว่าข้าต้องได้ขึ้นทอดผ้าไม่งั้นก็ต้องได้เป็นประธานเห็นไหมครับมันเอาผู้วายชนนะครับพี่น้องไปเป็นเครื่องมือในการหาเสียงพี่น้องอย่างนี้มันจะเรียกว่าพวกสารเลวไหมครับพี่น้องผมไม่อยากใช้คำพูดนี้ขอโทษด้วยครับพี่น้อง นะครับช่วงนี้คงเดี๋ยวพี่ชัดรออยู่เดี๋ยวเบรกช่วงแค่นี้ก่อนครับ
ครับขอบคุณอาจารย์กฤษดามากนะครับมาถึงคุณชัชวาลบ้างนะครับวิเคราะห์สถานการณ์ตอนนี้หลายคนตั้งคำถามครับพี่ชัดครับว่าเอ๊ะรัฐบาลทำอะไรทำไมถึงยอมให้รองนายกรัฐมนตรีที่ชื่อสนั่นขจรประสาทไปเบิกความ